สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พา FC แฟนคลับทั้งช่องเนาะครับมารับชมครับ ปู่578นะครับมื้อนี้เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วครับ นะครับผมมาฟังมาชมนำกันครับ หลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับ เอาครับไปฟังนำกันงวดวันที่1เมษายน2566เนาะครับว่า ผู้ใหญ่ใจดีให้มาครับเพิ่นให้มาตัวใดเนาะครับท่านผู้ชม นะครับเอาเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับพี่น้องนะครับเนาะ อู้ยอากาศร้อนคักท่านผู้ชมบ้านเฮาเนาะครับเนาะครับใกล้จะถึงสงกรานต์ละ อากาศร้อนนะครับท่านผู้ชมอากาศร้อนมากพี่น้อง นะครับผมเข้าไป ฟังไปชมนำกันเนาะครับท่านผู้ชม ครับนมัสการครับปู่
จะเริ่มต้น
ครับท่านผู้ชม
ว่าไปทว่างนั่นล่ะ
ไปสว่างมากบ่ปู่
ไปโทษเพิ่นบ่อยู่13 12 13เมษายนบุญประปา
12
หาทุนมาสร้างกุฏิที่ สร้างไว้น่ะมันบ่แล้ว
ครับโอ้ครับปู่12 13เมษาบ่ปู่สร้างกุฏิต่อ ครับท่านผู้ชม เป็นบุญยังกับปู่
นี่ล่ะ กุฏิที่เฮ็ด
อ๋อที่เฮ็ดไว้แล้วนะปู่เนาะแต่ช่วงนั้นท่านได้แล้ว
หามาเสริมมาเติม
เอาท่านผู้ชม
ไปพิมพ์มือเนี่ยเพิ่นบ่อยู่ ได้กลับมา
ครับผม
เพราะว่าผู้ใดใจดีมันก็ให้มานั่น
ให้มาแล้วบ่ปู่
10หลักร้อย
หลักร้อยเอา
ร้อยบน
ร้อยบน
2กับ3
ครับ
10บน4กับ8
4กับ8
หน่วยบน
ครับ
คุยกันเมื่อวานนี่ว่าบ่เปลี่ยน
ครับ
1ตัวเดียว
1ตัวเดียวโอ้ครับท่านผู้ชม
บ้านที่ล่าง
เอา
มันมี <coughs> มันมาย่านมันออกนำกัน
ครับ
<coughs> ให้1กับ5ว่า <coughs> สิมีอยู่15 ตัวเด่นล่ะนี่35
ครับ
85 95เนี่ยตัวเด่นตัวเด่นก็มัวเด้อ
ชุดล่างมันบ่ปู
ไม่เท่านี้ล่ะเรียกล่างเด่นหา
โทรศัพท์บ่าวเฒ่าอากาศร้อนพี่น้องครับกะ ติดติดดับดับเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยครับท่านผู้ชม ครับสามตัวจับตัวนี้เลยบ่ปู ครับผม ชุดสามตัว281 241 381 341บ่ปู หลักร้อยมี2กับ3
2กับ3หลักร้อยแต่ว่าเด่น
ครับปู เอาสองตัวบนคือบ่เขียนให้นะปู
เด่น81
ปูสองตัวบนคือบ่เขียนให้น้ำนะ ตัดสองตัว ครับตัดชุดสองตัว ชุดสองตัวแม่ปู
ฮะ
สองตัว สองตัว81กับ41บ่ชุดบน
ไม่อีกเด่นนี่
สองตัวแม่ปู
สองตัวมี81เท่านั้นน่ะคู่เดียวนี่
81 บ่ปู
1กับ4นั่นของมันอยู่ในใบเลี้ยงเบอร์อาจารย์พิชิตดึง1กับ4มามันบ่ไปน้ำกัน
ครับ
งวดก้อนเนี่ยดึง6กับ3บ่ไปน้ำกันไปตัวหนึ่ง
ครับปู
มันแล้วก็เรียนเรียน81บาทนี่
ครับ ขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชมเด้อครับโทรศัพท์บ่าวเฒ่าอากาศมันห่อนสะดุดนะครับเนาะติดติดดับดับ
หาลอตเตอรี่ก็ได้ใบเดียวนึง
ตัวไหนปู
15
15นี่บ่
ได้ใบเดียว
ครับ จับสุดบนก็จะได้4181แต่เน้น81บ่ปูคู่เดียว
เพราะว่า ไปสว่างมันบ่ฮอดสว่าง
ครับ
กลับมาก่อน
คือได้กลับมาปู เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับโอ้ ครับ โทรศัพท์บ่าวเฒ่าอากาศห่อนเนาะพี่น้องครับทายไปกับติดติดดับดับขอโทษขออภัยเด้อครับท่านผู้ชม เนาะครับผม โอ้
ได้ใบเดียว
หาไปหาใบเดียวทั่วสว่าง ไปหาทั่วสว่างได้ใบเดียว15ท่านผู้ชม
15
15ครับปูไปหาทั่วสว่างได้ใบเดียว เนาะครับพี่น้อง
เราใครอยากทำบุญน้ำปัวกับบัญชีนี่ล่ะเพราะว่า
ครับ
อันสอยดาวผู้เฮ็ดสอยดาวน้ำ
เฮ็ดสอยดาวน้ำ
เฮ็ดสอยดาวน้ำ
ครับ
คือเถียวมาใส่เป็นพวกเครื่องดื่มสปอนเซอร์
ครับ
โคกขวดละ10 บาทจังซี่นะ
ครับปู
มาเฮ็ดใส่สอยดาว ก็ได้ตืมกัน
ครับ
หาสอยดาวว่าเขานั่นนุ่มเพิ่นมาเฮ็ดอยู่เต็มอยู่พุ่น
ครับปู
เฮ็ดไม้กวาดแล้วก็เฮ็ดมือเสือ
ครับ
แล้วก็สารติ๊บเขา
ครับปู
นั่นนุ่มเพิ่นลงมาเฮ็ดกำลังพวก หลายอันหลายอย่าง
ครับ บุญวันที่12 13 เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะกับสงกรานต์พอดีนะปูเนาะ
12 13 12 13เมษา
ช่วงสงกรานต์
ป้ายนี่ที่ติดไว้หน้าวัดเลย
หน้าวัดเลยอ๋อนะปู
เพราะว่าเอาไปให้ร้านจอเฟอร์นิเจอร์
ครับ
พิมพ์แล้วมื้อนี่เพราะว่าเพิ่นว่าส่งข้อความไปให้เพิ่นนี่เพิ่นกระทักมานั่นเพิ่นบ่อยู่เพิ่นทักข้อความมา
ครับ เอาปูเอารูปศาลามาให้ FC เพิ่นเบิ่งอีกที่หนึ่งนะปูจะสั่งศาลาต่อรูปศาลา
ฮะ ก็เติมเนี่ยนะ
ปูจะต่อเติมศาลานี่ครับท่านได้แล้วเด้อครับกุฏิเป็นกุฏิท่านผู้ชมนี่ครับเป็นกุฏิ
กุฏิ เทบ่ทันแล้วเนี่ย
กุฏิท่านได้แล้ว นะครับเนาะ จะเป็นผ้าป่านะปูเนาะ
เป็นผ้าป่า
เป็นผ้าป่าครับท่านผู้ชมนี่ครับปูจะ
ได้ซ้ำได้ก็เฮ็ดไปซ้ำนั่นละ
ต่อเติมกุฏิ นี่ท่านได้แล้วเสร็จพี่น้องครับ
มันก็ได้80% แล้วอย่างนี้
12 แม่นปูนี่ใกล้อีกแล้วครับผม
ย่างแต่ปูกระเบื้องกับทาสีประตูห้องน้ำนั่น
ครับ ครับปู
ค่ะ
นะครับ ผ้าป่าวันที่12 13เมษาพี่น้องนะครับเนาะกับปูวานะครับท่านผู้ชม ในงานก็จะมีสอยดาว ติบเขาเครื่องจักสานคือเก่าเลยพี่น้องครับแต่ละวัดเพิ่งก็จะมี ไทยบ้านเนาะครับเนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาร่วมกันครับท่านผู้ชมครับ หาแนวใส่สอยดาว ครับ นะครับสามารถนะครับเนาะนี่ครับ ร่วมงานบุญได้พี่น้อง หลักร้อยปู หลักร้อยนี่ร้อยบน2กับ 3
หลักร้อย2 กับ 3
หลัก10บน4กับ8หลักหน่วย เม็ดเดียวท่านผู้ชม1เม็ดเดียวนะครับเนาะจับก็จะได้4181เน้นที่81นี่ครับปูเน้นที่81ท่านผู้ชม นะครับชุดล่างนี่ครับ ล่างปูกะ วิ่ง5นะครับผมบนนี่วิ่ง4กับ8ปู บนนี่4กับ8ปะปู ถ้าวิ่ง4กับ8
ถ้าจะวิ่ง10บนนี่ วิ่ง4 กับ 8ก็ได้หรือจะวิ่ง1ก็ได้1ให้รักน้อยเพิ่นทักปัญหากันแล้วคุยกันแล้วว่าบ่เปลี่ยน
ครับ ครับวิ่งเลยหลักหน่วยวิ่ง1
นะ คุยกันแล้ว
ครับปู
บ่เปลี่ยนเลข ยังตัวเดิมคือเก่า
นี่ครับ ชุดนี้ปูไปหาทั้งอำเภอสว่างแดนดิน15ท่านผู้ชม หา15ได้ตัวเดียว
ได้ใบเดียวเลยละ
ได้ใบเดียว ได้มาใบเดียว
ตัวเด่นทับละ15นะ
15โง่
ในล็อกล่างของเงินเซียนอินน่ะมันมี 15 หาหนึ่งมันบ่มี
ครับ ครับปู
นั่นละ
ครับท่านผู้ชม
มันก็ออกได้ล็อกล่างมาก 15กันหามากเพราะว่าหนึ่งนี่ย่านไปทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม ล่างนี่คือ1หาเล่นมาปู ชุดบนคือ81ครับ41ก็ได้เด้อครับเพราะว่า4กับ8นี่อยู่หลัก10ชุด3ตัวนี่ครับผม281 241นะครับเนาะ
ระวัง
381 341
ก็ทักไปว่า หวยยัง นิ่งไหม เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยน ตัวเดิม
ผู้ใหญ่ใจดีแต่ว่าปู
หนึ่งตัวเดียวบน
ครับ
ล่าง1 กับ 5
ครับล่าง1 กับ 5ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอ นี่ครับ
ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งเพิ่นว่าไง
ครับผม นะครับท่านผู้ชม ก็จะมีงานบุญนะครับท่านผู้ชมครับผาปาเด้อพี่น้องครับปูจะต่อเติมกุฏิให้แล้วเสร็จเพราะว่ากุฏิกะ 80% แล้วนะครับท่านผู้ชมครับวันที่ 12-13 เมษายน 2566 ในงานจะมีสอยดาวต่างๆพี่น้องครับหรือจะทำน้องปูเนาะ
ตามกำลังศรัทธา
ครับผม
เพราะว่าอันเอามาใส่สอยดาว
ครับ
มันจะมีพวกหมอนก็มีแล้ว
ครับ
หมอนพัดลมที่โยมบริจาคมามีแล้ว
ครับปู
เครื่องดื่มเนี่ยมันจะเป็นพวกเอ็มร้อย
ครับ
หรือว่าสปอนเซอร์โค้กขวดละ10
ครับ
บาทนั่นนะมาใส่นะ
ครับปู
ก็ผสมผสานกันไป
ครับเนาะครับหรือสายบุญจะเดินทางเนาะปูเนาะ มาทำบุญ น้ำปูก็ได้ครับที่วัดจะมีติดป้ายเล่นมาปู
ขึ้นป้ายเอก ล่อเพิ่นอยู่นี่เพิ่นว่าเพิ่นกันยากโยมกับป้ายจอเฟอร์นิเจอร์เพิ่นก็บ่ได้ว่างงานเพิ่นพิมพ์อยู่ตลอดนะ เพิ่นพิมพ์อยู่
ครับ
บ้านในช่วงนี้พาป้าพูดได้ก็เอาป้ายไปเฮ็ดไปก็เอาป้ายไปเฮ็ด
ครับปู วันที่ 12-13 เมษายน6 ปี 66เด้อพี่น้อง
นั้น รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่พร้อมนะ
ครับ ครับพอดีครับท่านผู้ชมเอาปู ฟันธงนี่ล่าง1หาเลยวะ
15ฟันธง
ล่าง15นี่ครับปูหาทั่วสว่างได้ใบเดียว
ซุ่มมันนี่เป็นตัวกันหรือเด้
35 85 95ตัวกันนะครับท่านผู้ชม นี่ชุด3ตัวครับ281 241 381 341อันนี้เน้นในปู281กับ381เลย
381
ชุดบนเน้นที่81พี่น้อง41นี่ตัวกันตัวร่องเด้อครับนี่ครับจับหลัก10ใส่หลักหน่วย ครับหลักหน่วยจากผู้ใหญ่ใจดีตัวเดียว
มันจะเด่นตัวนี้บ้านี่
ครับ
4 กับ 1นี่คืออยู่อาจารย์พิชิตอยู่เรื่องเบอร์นี่ผู้ที่ตามตอนนั้นมันจะบ่ไปน้ำกันมันดึงมา4 กับ 1 381เป็นเลขขำเสียนพระก็ออกได้คือกัน
ครับ
นี่หลักร้อยมันจะเด่นเลยสิ4 4 1ประเด็น
ครับปู
บ่ให้เล่นก็ได้
เด่น81นะปูเนาะเน้น8เอาท่านผู้ชม
เล่นหางเดียวไปเลย
ครับ
81
แคปหน้าจอชุดล่างนี่ครับผม
ปีกายมันออก นี่นะปีกายนะ
681บ่ปู
มันอาจจะมาปองเก่างวดก้อนน่ะปีกายนี่ออกไปว่าหัน867ล่าง03มันเอา3มาใส่7เอา6ออกย่างเลข2ตัวปีนี้ก็ วันที่16 เมวันที่1 เมษาออก681มันจะมาปองเก่าวะ
แคปหน้าจอตามนี้
2ตัวนะ81
ชุดล่างครับ15 35 85 95เน้นที่15นะครับนี่ลอตเตอรี่ปูหาทั่วสว่างในใบเดียวเอากราบขอบคุณปูครับท่านผู้ชมนะครับเนาะแคปหน้าจอตามนี้พี่น้อง นะครับ บนเน้นที่81นี่ครับผม นี่ครับ81ตัวเดียว41ปูวาบอเน้นนะครับท่านผู้ชม ครับพอกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ